ลาบหมูแซ่บๆครับ เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง อื้อหือ เป็นแต่ลาบอย่างอื่นเนาะ ลาบหมูเนี่ย สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบหมูพี่น้องนี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีเครื่องใน บ่มีหนังเด้อพี่น้องครับ ลาบเลยพี่น้อง พี่น้อง ลาบนำกันเลยครับ นี่ละ ลาบเลย ใส่พริกแล้วตามใจชอบพี่น้อง ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่เลยนะครับเด้อ อีสานบ้านเฮา ผงนัวพี่น้อง ใส่เบิดนี่แซ่บโพด นี่พี่น้อง บ่ต้องใส่เบิดพี่น้อง นี่น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำบักนาวนะพี่น้องเนาะ น้ำบักนาว บีบลงไปพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเปรี้ยวบ่เปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกนะครับพี่น้อง พริกโรยลงไปเลย สร้างสีสันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผักนี้จะเป็นผักชี ผักชีหอมเนาะ หอมเปรย์ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็หอมแขกพี่น้อง ลงไปนะครับ คนบัดพี่น้อง นี่ คนเลยนี่ ลาบหมูพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ สูตรครัวคุณหนุ่ยพี่น้อง ที่จริงต้องเอาหนังหมูกับเครื่องในหมูมาใส่ แต่ว่าผมบ่ได้หา หาบ่ได้มื้อเช้า ก็เลยได้ส่ำนี้พี่น้อง นี่ ซิมพี่น้องบัดนี้ พี่น้อง แซ่บสูตรนี้เลยพี่น้อง ลาบหมูพี่น้อง พี่น้องครับ ลาบหมูครัวคุณหนุ่ยพี่น้อง สูตรนี้ ลงไปเลยพี่น้อง สูตรนี้แซ่บๆนะครับ เป็นกับแกล้ม เป็นกับข้าวได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ลาบหมูแซ่บๆครับ เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง อื้อหือ แซ่บ ไงวะ รสเอาพี่น้อง คำยังไง เป็นแต่ลาบอย่างอื่นเนาะ ลาบหมูเนี่ย แล้วกันนะครับเด้อ เดี๋ยวก็ต้มให้กินได้ ได้ผ่าแข้วมาเนาะ ผ่าฟันมา เทข้าวต้มมากิน ผมก็บ่สบาย เป็นหวัดกัน
ต้อง
ลองถึงยังครับ
เบียร์มักกินลาบหมูแบบนี้เด้ เบียร์บ่มักกินลาบหมูใส่หนัง
<laughs> บางคนก็บ่มักเครื่องในเนาะ
บ่ หมายถึงว่าถ้าใส่ตับอะมักอยู่ แต่ว่าถ้าใส่หนังบ่มักปานใด
หยัง
มันเฮ็ดให้ลาบมันแบบมีไข่อะ
มันบ่
หืม
มัน
มันมันโพด
กันกันนะครับเด้อ
มาจ้ะพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้วิธีทำ ไปเบิ่งอยู่ครัวคุณหนุ่ยนะพี่น้อง มีแต่วิธีทำให้เบิ่ง เป็นสูตรอาหารโดยเฉพาะ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์ผมกับน้องเบียร์ครับ ก็แปลว่าสูตรมันเป็นอย่างเงี้ย มันบ่คือกันนะพี่น้อง แต่ละสูตร แล้วแต่ เจ้าใส่หั่น ข้อยบ่ใส่
สูตรอาหารไม่ตายตัว
เจ้าใส่หั่น ข้อยบ่ใส่ ข้อยใส่อันนี้ เจ้าบ่ใส่จั่งซี้นะพี่น้อง บ่คือกันดอก แต่ไปทำให้คือกัน รสชาติ บางคนใส่น้ำตาล แต่ผมบ่ใส่ ลาบ บางคนมันติดหวาน บางคนใส่น้ำกระเทียมดอง ผมไม่ใส่ <laughs> ลาบเป็ดใส่อยู่
ก็เลยอยากเนาะ ลาบเป็ดเนาะ
โอ้ มันตัวที่เหลือครับ แบบ ทอดหนังเนี่ย มันกุ้งหนังกรอบเลยอ่ะ
เอา กินไปกินมาเบิดอีหลีตัวละ ห่วย ซดไปซดมาเบิดเลย
ซดเอา
เป็นสมัยแต่ก่อนเนาะ กินข้าวเนาะ
จำเอา
จำเอา ว่าคือหมอ
ต้องว่า ได้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
จ้า
อยู่ไส อยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่เฮือน
เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาของแซ่บๆ แนวแซ่บของอีสานบ้านเฮามาฝากพี่ฝากน้อง พร้อมวิธีทำเนาะครับพี่น้อง ลาบหมูพี่น้องครับ ลาบหมูอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ